สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้แดดแรงเลย พาออกมาหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวพามาดูดอกไม้ของสามีที่อุตส่าห์ลงทุน ซื้อไว้ปลูกไว้ให้มันสวยงาม ปกติอยู่กันมาเนี่ยนะคะ ก็จะสะสามปีกว่าแล้วก็เพิ่งจะเห็นที่เขาซื้อดอกไม้มาหวานแหววมาปลูกนะคะ ปกติเขาจะไม่ค่อยชอบปลูกดอกไม้อะไรเท่าไหร่ เขาอาจจะปลูกตั้งแต่ตอนหนุ่มๆ พอแก่ลงก็ไม่ค่อยมีใครดูแล ก่อนจะแต่งงานแกก็อยู่คนเดียว แกก็ไปทำงาน แกก็กลัวว่าต้นไม้มีใครดูแลเนาะ มาช่วงหลังมาเนี่ย เริ่มเริ่มเอ่อได้แต่งงานกับpukได้สามปีกว่าเนี่ยเขาก็เริ่มละ เริ่มมาหาปลูกดอกไม้ใหม่ แล้วก็โทรมาบอกเราว่าให้เราคอยดูคอยรดน้ำต้นไม้เช้าเย็น ก็พอดีว่าเดี๋ยวจะออกมารดน้ำต้นไม้นี่ตัวแสบนะคะ ตัวแสบออกมาด้วย จูเนียร์หวัดดีครับยังลูก หวัดดี เอฟ ซี ยัง นี่โซนหวัดดี เอฟ ซี ยังหวัดดีครับอือหวัดดี เดี๋ยว ท่านผู้ชม ขอตากผ้าแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ตัดตากผ้าแป๊บหนึ่งจูเนียร์เรื่องแบบนี้ตากผ้าก่อนเร็ว เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ลูก เดี๋ยวพาพี่ๆดูมุมมุมน่ารักของเราฮะมุมน่ารักของเรามีตรงไหนบ้างอือแม่ตากอันนี้ก่อนอือแดดดีมากเลย รีบตากเดี๋ยวฝนตก อากาศไม่ค่อยแน่นอนอยู่ วันนี้ฝนตกพรุ่งนี้มีแดด ใช่ไหมใช่ป่ะครับเป็นหมามีตากผ้าได้ยังเล่นอะไรเอาแว่นหมามีมาทำอะไรล่ะโอ้ยิ่งมีอันเดียวอยู่จากเมืองไทยทำของแม่พังอีก เดินดีๆนะหกล้มนะ ไม่ได้ใส่กางเกงขายาว ไปเล่นตรงโน้นไปลูกไปที่กว้างๆไป วันนี้รู้สึกร้อนเข้าไปถึงในบ้านเลย นี่รู้สึกร้อนเข้าไปถึงในบ้านเลยนะ อุ้ยเนี่ยเอาหินไปใส่ทำไมอะลูกฮะเอาหินไปใส่ทำไม เราก็ลาวแบบบ้าน บ้านเราอย่างเงี้ยนะคะ ลาวเหมือนกันอย่างนี้แหละ แล้วก็มีไม้ชักลอกขึ้นไป ดันขึ้นไปให้มันสูง ให้มันรับลมรับ <laughs> แดดนะคะ แดดร้อนดี มีแดดจูเนียร์เดี๋ยวมันโดนหัวนะลูก โอ้ย แม่ก็รีบตากอย่างเร็ว อุ้ย ระวังโดนหัวนะก้มไปทางนั้นทีทางนี้ทีเดี๋ยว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 โดน
แป๊บซี่อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนั่นโดนหลังหาเอาสิลูก มันหมดแล้วก็อาจจะอยู่ในตู้ พวกตู้นั้นล่ะลูก แดดกำลังดีรีบตากตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วเดี๋ยวแดดหมด เฮียไปหยิบหินระวังมือนะลูกบาด เราเล่นอะไรไม่ค่อยระวัง แม่ก็รีบตากอย่างเร็ว โอ้ยมันใหญ่เลยมันใหญ่เลยนะ ไปยังไปรดน้ำต้นไม้ยังเร็ว รดน้ำต้นไม้กันยัง ไปเลยครับไปรดน้ำต้นไม้เร็วนี่ค่ะนี่คือ ต้นไม้ใหม่ของเรานะคะ ซื้อมาปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยน้องจูเนียร์เล่นไม่ได้ลูกป๊าป๊าไม่ให้เล่นเลยเนี่ยมันมียา มียานะ เขาเตือนเสมอว่าอย่าให้ลูกมามามาจับยาอาหารดอกไม้ตรงนี้เพราะมันอันตรายมานี่ลูกออกมาทางนี้ นี่นี่ อันนี้ก็ซื้อมายังไม่ได้ลงนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ป้าเขาซื้อมายังไม่ได้ลง ก็ไม่รู้ชื่อมันว่าจะถามแกอยู่นะคะนี่รดน้ำมาให้แกก่อนมาทางนี้ลูกอย่ามาจับทางนี้ลูกมา เดี๋ยวพาไปดูอีก ตรงมุมหนึ่งเนาะ เจ้าเนี่ยรอหมามีด้วยลูก พี่เพลงเอาน้ำให้แม่หน่อยสิลูกพี่เพลง เนี่ยเอาน้ำให้แม่หน่อย เดี๋ยวให้พี่เพลงเอาให้เดี๋ยวให้พี่เพลงเอาให้นี่ไงของหนูอยู่นี่ นี่นี่นี่ นี่ไง อุ้ยวีดเลยกลัวเขาจะไป ไปเร็วสิไปมันถือไม่ได้หรอกหมามีถือให้อ่ะหนูเดินไปหนูเดินไป อ่ะ walk เดี๋ยวแม่ เทตรงนี้หน่อยนึงก่อน เออ เดี๋ยวเย็นลดอีกรอบนึง มานี่มา นี่คือมุมที่ ป๊าทำไว้ ไว้นั่งมองเปิดกระจกจาก ในบ้านนั่งมอง <laughs> มีความสุข แกมีความสุขอยู่อยู่แค่นี้นะคะ ทำไว้แค่นี้แหละ มีโอ้ยเดี๋ยวมันเข้าไปลูกมันเลอะมาทางนี้แล้ว ทำไว้เนี่ยค่ะ เอามาปักเอาไฟเขาเรียกอะไรพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะ ก็ มันจะดูดกลางวันแล้วพอกลางคืนมันก็จะไฟมันจะติดตลอดเลยนะคะ ตอนแรกเขาเอาปักไว้ที่พื้น พอหลังๆตั้งแต่ลูกเริ่มเดินได้อะไรได้เนี่ย ลูกก็จะดึงพังหมดเอามาตีเล่นหมด ก็เลยจับ ยึดเข้าข้างขวานะคะ เนี่ยแล้วก็มีดอกไม้แฝงอยู่ เนี่ยค่ะ มุมแกก็ทำไว้กุ๊กกิ๊กกิ๊กของแกอยู่แค่เนี้ยนะคะ หลังบ้าน จูเนียร์เล่นอะไรล่ะลูก โอ้ยเลื่อยเป็นสนิมน่ากลัว เอาวางไว้นี่เร็ว อุ้ย ชอบหยิบมาเล่นตรงเนี้ย เนี่ยจ้ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะหลังบ้านมีแค่เนี้ยเนี่ยแกก็ภูมิใจของแกเนี่ยแฝน แฝน ดอกไม้ไว้สามต้นเนาะ แล้วก็ อ่าพลังงานดูดพลังงานแสงอาทิตย์เก็บไว้เป็นไฟ เผื่อเวลาขโมยขโจรเข้าบ้านมัน มันเห็นแสงมันก็จะไม่กล้าเดินเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็น เต่าทอง ลูกจะขอเล่นก็ไม่ให้เล่นนะคะ เนี่ยค่ะมุมคิกขุคิกขุของแก โทรมาสั่งบอกรดน้ำให้ฉันด้วยช่วงเช้า เดี๋ยวช่วงเย็นก็ มาลดอีกทีนึง จูเนียร์ทำอะไรอะลูก อันนี้ต้นไม้ปลอมหนูไม่เอาหนูไม่ต้องไปดึงมัน มานี่มา มาลดตรงนี้มา ไหน dog อยู่ไหน dog อยู่ไหนลูก dog ไหน dog ชี้ซิ dog อยู่ไหน ไหน แดดแรงร้อนมากเลยแป๊บเดียวร้อนผิวหนัง เนี่ย dog ใช่ไหมเนี่ย dog อืม อืม อ่ะป๊าป้าเขาภูมิใจมากมุมตรงนี้ มุมพลังงานแสงอาทิตย์ <laughs> เวลากลางคืนนะคะ มองลงมาจากชั้นสอง อ่า ออกมานอกกระจกก็จะเห็นเป็นแสงไฟที่ออกมาจาก จากดวงเนี่ยนะคะ พวกนี้ค่ะ เป็นแสงอาทิตย์นะคะ เนี่ยค่ะ แกจะไม่ปักลงพื้นเลย เพราะว่าลูกลูกเล่น เนี่ยค่ะ มองมามันก็จะเป็นมุมแบบนี้ค่ะของแก แกก็ภูมิใจอยู่แค่เนี้ย หลังบ้านมีพอดูได้อยู่แค่เนี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แต่งอะไรนะคะ แกก็ยาเจ้าเนี่ยเดี๋ยวเผื่อมันหล่นแล้วลูกมานี่นะเอาน้ำเลยไป เอาน้ำ แดดร้อนมากเลย ร้อนแสบหนังเลย เอาพี่เพลงเอาน้ำมาให้แล้วลูก นี่อ่ะมามีให้จูเนียร์นิดนึงมามีจูเนียร์มามามีเทให้ วางวางวางเดี๋ยวก็บอกแตกแม่โดนพ่อแกด่าอีก อ่ะเร็วเร็วเร็ว นั่นไงไม่ต้องเลยถ้างั้น จับยังไม่แข็งแรงเลย ไปทางนี้ไปทางนี้ไป walk ไป ตัวซน อีกหน่อยนึงเนาะ ต้นนู้นได้ไปนิดเดียว แม่ใส่อีกหน่อยนึงเออ โอเค เดี๋ยวเย็นมาลดอีกนิดนึง ไปลูกไป ไป อาหวัดดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว บอกว่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่ให้ เอานี่มาก่อน อ่ะสวัสดีก่อน หวัดดีครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ ยังไงปุ๊กฝาก กดติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ